ปิดคลิปพอเปิดคลิปก็เงียบ
รอรอรอ
กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับเราอีกแล้วนะฮะ
สวัสดี
โอนอัวกลุ่มโอนอัวใช่ไหม
อะไรนะ กลุ่มอ้วนวัว Channel
ใช่
อ่า วันนี้เราก็จะมาเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
เป็นการคุยกันแบบชิวๆถามตอบใช่ไหม
ก็จะมานั่งคุยกันแบบชิลๆแล้วก็เราเตรียมคำถามมาจากบ้านแล้วเมื่อวานนี้ประมาณ
ไฟส่องให้ให้ให้โอ๊ตเยอะๆหน่อย
อุ้ยครูบูลลี่
ดูดิ
ประมาณสิบคำถามนะครับ
โอ้จะได้
เดี๋ยวเรา
ทำไมวันนี้ร้อนจังเลยอ่ะ
เอาก็ร้อนสิคะอากาศมันร้อนนะคะเข้าสู่ฤดูร้อน
ร้อนทุกวัน
เราจะเริ่มถามกันเลยไหมหรือว่าเราจะคุยกันก่อน
ถามกันเลยก็ได้
ถามก็ได้
มามอยไปก่อนก็ได้
เมาส์มอยก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะรอให้คนเข้ามาชมก่อนทุกคนรีบเข้ามานะจ๊ะ บอกเขามาเขียนเด้อ
เดี๋ยวทุกคนจะ
ใครอ่ะ
สวัสดีอ่าอะไรนะอ่าอ่าอะไรอ่ะ
เนี่ยบ่เห็น
ไม่รู้ฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ทุกคนเราเมื่อเมื่อคืนเราแหลนลม
เลยเลย
อะอะอะไรนะ
แหลนลม <laughs> เราเล่นกับหมาแล้วหยอกหมาแล้วทีนี้
เล่นกับหมาแล้วมีแพ้
วิ่งแล้วมันคล่องหมาล้มอ่ะทุก
โอ
ข้อ้
คน
มันคล่องเลยใช่ไหม
งหมา
แล้วแล้วเราก็แสลงดินแดงแล้วมันก็ถลอกแบบนี้
ข้อง ข้อง ข้องภาษาไทยแปลว่าอะไร
ก็คืออ่ะข้องขา
คล่องคล่องคล่องไอ้ใส่ปลาน่ะใช่ไหม
ไม่ใช่คือแบบ
ข้องขาเกี่ยวปะเกี่ยวขา
เออแบบ เออนั่นแหละมันนั่นแหละมันก็ชุลมุนอยู่
โอ้ โอ้ยแผลนิดเดียวเอง แผลนิดเองใจหัวใจ
หายจนตาปู
อุ้ย
กูเล่น
อย่าแลนลม
มันหนาขึ้นใหญ่ครับ
ก็จะบอกว่าอยู่อยู่อยู่เฉยๆ
มันขึ้นอ่านแชทแล้ว
หัวอยู่หลังร้อน
ไม่อยู่เนาะไปวิ่งโลให้ให้มันล้มอ่ะ
เพื่อนๆเข้ามาหรือยัง
ไม่มีเพื่อนเข้ามาเลยเหรอ
สวัสดีสามหนึ่งคนดู
สามล้านคน
สองคนก็คือหนึ่งสองกับ
สามล้านคนก็คือพวกเรากันเอง
ก็นั่นแหละ ก็คือปังอยู่
ไปทำอะไร
เพื่อนๆใกล้จะปิดเทอมกันหรือยังคะ
อ่านไม่ออกอ่ะชื่ออะไรเหรอ
มองไม่เห็น
เราปิดเทอมวันไหนโอ๊ต
ฮะ
เราปิดเทอมวันไหนอาทิตย์นี้
เราน่าจะปิดเทอมวันจันทร์หน้านะครับทุกคน
มีปิดด้วยเหรอ
อ่ะ
อ้าว
ไม่เรียนวันสุดท้าย
ไม่เหรอคะ
เดี๋ยวแม่สุดท้ายเคลียร์งาน
เคลียร์งานวันสุดท้ายวันจันทร์
ประมาณนั้น
วันจันทร์บอก
ใช่
วันจันทร์วันสุดท้ายวันอังคารเขาก็ส่งเกรดแล้วจ้า
โอ
เพื่อค้วามปังเราก็จะได้เกรดประมาณสองสาม
คาดว่า คาดว่าจะติดแถวแน่
เอาเขาให้แก้แล้วไงเขาเริ่มให้ส่งการแก้แถวแล้วกิจกรรม
ไม่แก้แก้แถวมันไม่ได้ มันไม่ได้เกี่ยว
ทุกคนเราเจ็บแผล เสื้อมันหักไหมเอาไหม
เสื้อมันทัน เสื้อมันหา
เราใช้กระเทินนะ
ไอ้บอกกระเทินมากๆเลย
เดี๋ยวเราจะ
นายบอกว่าจะร้องเพลง
เนี่ยนะบอกว่าจะร้องเพลง
ๆจะร้อง
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี
เอาอีกแหละ
ต่อต่อต่อ
ลองกับชาวสิ
ร้องร้องได้แต่ท่อนฮุกเหรอ
เอ้ยมันมีห้องอะไรอีกห้องนึงบัญชีอ่ะเขา cover เพลงอ่ะผู้หญิงเพลงอะไรไม่รู้เสียงดีมาก คือเขาเริ่มร้องเพลงในตอนที่ไลฟ์ EP ที่แล้วอ่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยไปทำคอนเทนต์ร้องเพลง รู้สึกว่าปังมากพอควรอยู่เสียงนะคะนะคะโอ้ก็ร้องตามบ้างสิจ้าเธอจะไปถ่ายแต่ไอแตงโมให้แม่ดูอ่ะ
โอร้องเลย
โอ้ยคลิปแตงโมยังอยู่เลยอ่ะเราก็ตั้งใจจะเข้าไปดูในในไลฟ์ใน EP ว่าจะทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรทำผมอัดไปเรื่อย
โอ๊ตโอ๊ตร้อง ร้องเลยโอ๊ต
ร้องอะไรไม่มีอะไรร้องทุกคนก็ร้องกันรอสิ
ร้องเป็นเพื่อนกันสิร้องพร้อมกันสิ
เออก็ร้องพร้อมกันสิ
ร้องร้องได้
ร้องอะไร
แบบประสานเสียงเลยร้องสิ
อุ้ย
เอาเพลงอะไรล่ะ
ร้องเพลงอะไรล่ะ
น่ะ
เฮ้ย
ประสานเสียงก็คือแบบว่า คนละโทนไปเลยอะนะ
เปิด sound ได้ เปิด sound ได้เพราะว่าเราไม่ได้เอารายได้อยู่แล้วไง
เอาเพลงอะไร
เพลงอะไร เพลง เพลง เพลงอันนั้นไหมที่แบบเราจะจบแล้วเพลงอะไรดี
เพลงวันทองไหมเหมาะกับโอ๊ตเลย
อุ้ยแรงมาก
ไม่เหมาะวันทองมันสองโอ๊ตมันหละมันมากกว่านั้นอีก
เอ้ ยแรงกว่า
ถูกต้องค่ะคุณถูกต้องถูกต้อง
ฟังไม่ไหว
เอาหัวใจมันมีสี่ห้องใช่ไหมมันจะได้สองได้ยังไงเนาะมันอาจจะเป็นสี่ก็ได
อ่ะคำถาม คำถาม
้
ซีรีส์ที่ที่
คำถามคือเอาอ่านอ่านให้ยังทีละ
คุณอลิสาถามมานะคะ ว่าซีรีส์ที่ชอบช่วงนี้คือเรื่องอะไรก็
อันนั้นเด้ซีรีส์จีนนั่น
เดี๋ยวเราตอบก่อนว่าเรามีแล้ว
เรื่องอะไร
นิทานพันดาวไง
ทุกคนมันจะจบแล้วนะ อันนี้มันเดินทางมาถึง
อ่ะ
EP 8 แล้วแล้ว วันนี้ EP 9 เพราะวันนี้วันศุกร์ทุกคนต้องรีบดูนะสองทุ่มครึ่ง เข้าใจหัวหน้าภูโดนยิงด้วยทุกคน อุ้ยเราไม่ได้ spoil นะ
อย่าเอา
เพราะว่ามัน EP นี้แหละเฮ้ยก็ไอ้นั่นไง
ไป
ไอ้นับฉีบน้ำนับฉีบ
อ๋อนับชีพ
อ๋อ
นับฉีบเมา
เรื่องนี้ก็ชอบแต่
ก็เรื่องอะไรอย่างวะ
แต่ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์
เพราะมันมีเรื่อง
เพราะว่าการบ้านเยอะมากปั่นการบ้านอยู่นะทุกคน
ผัว
มาของเขาคือของของเขาคือ
ของเขา
คุณคือป้อมปราการของฉันนะคะเป็นซีรีส์จีนตอนนี้กำลัง on air อยู่
มิ้นชอบดูซีรีส์จีน
พระเอกน่ารัก อู้มาทั้งจีนทั้งเกาหลีมากเลยล่ะ
ก็แล้วก็เรื่องเรื่องซีรีส์เกาหลีอ่ะไม่รู้ชื่อเรื่องอะไร เรื่องที่ฮานิเล่นนะทุกคน
อ๋อ
อยู่ในอาชีอีนั่นแหละ
แฟนเด็ก
How to be
อะไร
dirty
คำถามคือ
คุณคุณโอทาลิปไหนค่ะ เพื่อนบอก
ฟังนะ
สอบในห้องพักครูนั่งสอบในห้องพักครูเลย
อยาก อยากให้โอ๊ตทาลิปจังบอกได้ไหมคะว่าต้องทำยังไง
มันจะมีนั่งสอบได้ไง เอานั่งสอบตรงนี้ก็ได้อะ
ทุกคนคือแบบ
เอาหนังสือมาไหมนี่
ปากของข้าพเจ้าคือแบบ
ฮะ
คือมันแพ้ลิปสติกเข้าใจไหมแบบทาแล้วปากมันก็จะเปื่อยอะเข้าใจปะ
สอบหนังสือเปิดไงพี่เปิ้ลเอาหนังสือมาไหม
เออนั่นแหละเว้ยเพราะว่าเพราะว่าเท้าความไปตอนมสามเพราะว่า เราเคยทาลิปสามสีในปากของเราอันเดียว แล้วทีนี้ปากเรามันก็
โอ้เลิศค่ะเลิศเลิศ
แล้วปากเรามันก็เปื่อย
แล้วเขาก็บอกว่าเริ่มเน่าแล้วอ่ะ
ใช่แล้วมันก็เปื่อยแล้วทีนี้ก็แบบ
มันหลายสีไงช้ำเลือดช้ำหนอง
เลิกทาใช่ ก็คือ
พอเวลาทาแล้วสีเดียวแต่เอาไปเอามาไงมันเลอะเปิดไม่หักไปเลย
คือมันเป็นลิปแบบมันไม่ใช่ลิปมันมันเป็นลิปแบบลิปตลาดอะทุกคนเข้าใจปะแล้วมันก็ทำให้ปากเรามันเปื่อยแล้วทีนี้มันมันก็แพ้ลิปสติกมาจนวันนี้แหละ
แต่ทำไมเป็นเด็ก อ๋อ
ก็ทาได้แต่ลิปมัน
อืม
ขนาดลิปมันบางยี่ห้อยังแพ้เลยนะปังไม่ไหว
นั่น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 คือเหตุผล
ใช่ที่ไม่ทา
สาเหตุ
ก็คือปาก sensitive มากห้าม
เฮ้ยเสียทีทีหายบอบบางอ่ะ
ปากเปราะทุกคนปากเปราะ
ปากปอก
ปากเปราะ
เกียมันใช่เหรอโอ๊ตปากมันอ่อนโยนเหรอ
โอ๊ยตายแล้ว มัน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 ยิงมันยิงไปถึงปากเปราะเราไม่ได้เอ่ยเลยใช่ไหมเราบอกว่าแบบแพ้ง่ายเป็นคนผิวง่ายแพ้ง่าย
ปากอ่อนโยนใช่เหรอ
ปากอ่อนโยนมากใช่ ขนาดลมเตะปากยังแตกเลย
โอ้โห มันเตะแล้วเนาะโอ้ยโอ๊ตเลย
ลองลองเอาสีผสมอาหารแต้มๆผสมสีทำมาเองเลย
อุ้ย ก็จะแบบโอ้ก็จะรุนแรงอยู่นะ
อยู่ประมาณสามวัน
อุ้ยทุกคนเราเจ็บมากเลยอะเรารีวิวแผลเรานะ
ไม่เห็นชัดเลย
รีวิวเออรีวิวหน่อย
อุ้ยแต่เข้าศอกดำดำ มีสปอนเซอร์อะ
เมื่อไรดำแค่คอทองจากโอด
ข้อศอกใครก็ดำ
อย่าบูลลี่นะ
ไม่เห็นหรอว่าครูจัดไฟตั้งหลายรอบ
ใช่ส่องไปส่องมาอยู่
แรงมาก ไม่เป็นไร
ไม่ไม่มันส่องโอ๊ตแล้วเพื่อนอยู่กับด้านในก็จะบังไงก็ต้องขยับไปขยับมาน่ะเห็นไหมเพื่อนหน้าขาวเลยเมื่อกี้โอ๊ตขยับเข้าไปข้างหลังเนี่ยเพื่อนหน้าขาวเลย
อืม ก็คือมิดแบบไม่ต้องการไฟก็ขาว ก็คือเราเป็นตัวบัง บังไฟ
ปังพินาศ
เออ
ฟังสติฟังปีนานเลย
เพื่อนถามมาว่า
สเปคผู้ชายเหรอคะ
อ๋อสเปคผู้ชายของใคร
ของ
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 ใคร
แต่ละคนเป็นยัง
ของแต่ละคน
อ๋อนี่มีมีมีสเปคด้วยเหรอโอ๊ตสเปคผู้ชายของโอ๊ตอ่ะ
ไง
ก็ไม่ถือว่า มันแล้วแต่ช่วง ก็คือแบบ
มีเป็นช่วงด้วย
ไม่ใช่ช่วงด้วยช่วงสั้นช่วงยาว
ใช่อืม
เออ
เดี๋ยว
ก็ดีอะ
ก็คือแบบว่า
คนสูงหรือเปล่า คนสูงคนเตี้ย
เออประมาณนั้น
อ่าก็พูดภาษาอีสานไงคนสูงคนเตี้ยเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องสูงเตี้ยใช่ไหมเขาเรียกเป็นช่วง
เออ
เอาเป็นช่วงสั้น
ใช่ไหม
ช่วง
อืมช่วงสั้นช่วงยาว
ลิ้นพันกัน
ไป
บลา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 ก็คือแบบ ก็นั่นแหละ ก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่อารมณ์บางครั้งก็แบบ
เอามันมีมันต้องมีอารมณ์ชอบแล้ว
อืม
ไม่ใช่
ไม่ก็แบบก็แบบช่วงนี้
ไม่ใช่ว่าชอบแบบนี้ก็ชอบแบบนี้นะ
ไม่ก็แบบหลายก็คือแบบก็คือแบบ
หลายแบบ
หลายหลายแบบหลายใจก็คือแบบเห็นใครหล่อก็ชอบไปหมดเลย
ก็แสดงว่าลมแล้วแต่ลมพัดใคร
ก็นั่นแหละก็แบบลมเพลมพัด
พัดพัดใครเข้ามาก็ชอบ
เออ เอาหมด
เอาหมดเลย
ลมพัดใครมาก็ชอบ
ปกติไม่ค่อยมีลมมาด้วยใช่ไหม
อ่ะแล้วก็ของสามคนนี้ละจ๊ะสามคนนี้เป็นยังไง
ไม่ไม่แต่ของโอ๊ตจะช่วงนี้ก็พัดแรงอยู่
เอา
อ้า
นะ
รวยไปทางอื่นดีละ
อ้า
ลมลมพัดแห้งแล้วเนอะช่วงนี้เนาะ
ลมพัดตึงบ่
ถึงเลย
ตึงเลยนะตึงตึง
ตอนปัด
พัดพัด
เลย
ตอนปัดชิมได้ดอกไม้เยอะกว่าคน
แรง
โอ้ไม่ใช่เซเลบ
อื่นนะคะเด็ก
เอย
เหรอ
เยอะเด็กเยอะ
แล้วเป็นเซเลบเลยทุกคน
ฮะ
เออ
อะไรนะ เป็นอะไรนะ
เป็นเซเลบ
เป็นเซเลบ
เซเลบหรือเซเลบก็ไม่รู้
ไม่เสร็จเลย
โอ้ยก่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งถึงสองสัปดาห์เนี่ยโอ๊ตไปเดินไปทั่วไปก่อนแล้วไงใกล้จะถึงปัดชิมแล้วนะใกล้ถึงปัดชิมแล้วประกาศ
ก็แบบประกาศเลย
เออ
ไว้ก่อนไง
ประกาศ
ประกาศ
แล้วทำไหมประมาณนั้นนะจาอะไรแบบเนี้ย
อย่าลืมอย่าลืม
อุ๊ย
อย่าลืมโอนนะ
ก็คือทักหาทุกคนบุยแรงมาก
ฮะเอียงก่อนแรงเหรอ
มีใครหักไหม
ก็คือเราทักหาทุกคน
อุ้ย
อ๋อ
กี่นาที
บางทีเขาก็ไม่ตอบ
สิบแปดนะสิบแปดนะพระบาซาน
เออ
บางคนเขา
พร้อมเลขที่บัญชี
บางคนเขาก็งงสิบแปดอะไรวะสิบแปดนะสิบแปด
คุณครูเห็นเยอะมากก่อนที่จะปัดฉิมน่ะพร้อมทักสิบแปดสิบแปดแล้วขึ้นเลขบัญชีมันเกี่ยวกันด้วยอะไร
ก็โอนตังค่ะ
โอนตังโอ้โหคิดว่าจะโอนง่ายขนาดนั้นเชีย
โอนตัง เออแบบเป็น
อุ้ยเราได้เยอะอยู่นะอุ้ย
ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่า ทุนการศึกษา ทุนการศึกษา
ก็พี่พี่ให้นี่แหละจ้า
อุ๊ยพี่พี่เหรอ
แล้วก็
ฮิฮิฮิ
มีอะไรอีกไหมก็คือคำถามแบบ
ร้อนจังเลยอ่ะ
ร้อนมากเลย
โทรศัพท์
เอาอบผิวไงหรอ
โอ้ย
อบไอ้น้
เก้า
อบสมุนไพร
เธอกินเยอะแล้วเธอต้องละลายไขมันเนี่ยนั่งห้องเนี้ยละลายไขมัน มีแอร์ก็เปิดไม่ได้ค่ะ เสียงแอร์มันดัง
อ่า ความรู้สึกเกี่ยวกับเกรด
น่ะ
บางวิชา
น่ะ
รู้สึกยังไงคะ
ำท้อท้อแท้
ท้อ
อย่าบอกนะวิชาออนไลน์อะ
ยังเกรดกูยังไม่ออกยังไม่เห็นคะแนนเลย ก็คือบัญชีนี่แหละก็คือ
ไม่ไหว
คงไม่ได้เกรดสี่หรอกเทอมเนี้ย
ดูดูสายตาส่งหากันเนี่ยนะอยู่อยู่ในเนี่ยส่งหากันพูดถึงเกรด
ส่งซิก
ออนเกรดบัญชีใช่ไหมเนี่ยตอนนี้
ใช่ค่ะ
ออนไม่ทันแล้วคะแนนมันหมดแล้ว ไม่มีอะไรทำแล้ว
ไม่มีแล้ว
นอกจากแก้
มีคนบอกว่าทำไมโอ๊ตกับมิ้นหน้าแก่กว่าอายุจังเลยค่ะ
อุ้ย
อุ้ยใครพูด
แรงนะ
บูลลี่เหรอ
ใครถามเหรอ
โอ๊ตเป็นน้องเขาเป็นพี่
โอ๊ตมันหน้าเด็กจะตายดูสิดูหน้ามัน
อืม
ทรงผมทรงทหาร
ใช่
เออ
ทหารเกณฑ์
มันหน้าเด็กมันหน้าน้อยเด็กหน้าเด็กน้อยด้วยนะ
เห็นไหม
น้อยไม่น้อยมาดูมันสิเมื่อวานมันไปวิ่งไล่หมา
เราเป็นเด็กหน่อยเรียนรู้
เออเด็กน้อยอยู่นะได้ขี้บาทมาด้วย
ขี้บาทโอ้ยขี้บาท
ขี้บา
ก็ไม่ค่อยลาวนะ
ใช่ไหมเธอบอกว่าแผลแผลใช่ไหม
ขี้บาท
อืมขี้บาท
แล้วม้าเป็นยังบ่โอด
เราได้สับมานะ
เป็นห่วงม้าได้ม้าสิเป็นยัง
ลมแล้วมาเรียนหนาเฮาไหม
ปลอบใจ
เออ
มีเพื่อนอ่ะ
สงสงสัยน้องคิดว่าเราหยอกแต่ที่
แบบ ไม่เป็นไรนะ
อ่า
จริงเจ็บจริงมั้งแลนมาเรียนหนาใส่แบบ
น้องหยอกแรง
เธอเธอเธอไลฟ์อยู่ตอนนี้เธอเดินมองไปข้างหน้าห้องไลฟ์
กลัวเด้อ
เนี่ยเครียดไหมข้างหน้า
เสียบ
มีไม่ยิ้มเลยเมื่อกี้ไลฟ์เมื่อกี้เนี่ยยังกับหุ่นเพื่อนว่าไม่ยิ้มเลย เครียดมั้ง
วันนี้ทันแถวไหมคะ ทัน
ไม่ทันค่ะ
ทันพอดีเลย
ข้าพเจ้าไม่ทันข้าพเจ้าไม่ทันมา
รถติด
เยอะมากใช่รถติด
เอาคำถามได้กี่คำถามแล้วเนี่ย
ใช่งานมาก
คำถามได้กี่คำถามแล้วเนี่ย
สี่ห้าแล้วครับ
เอาสิเราไม่ใช่หนึ่งคำถามแล้วเหรอ
บ้าไป โอ้ยครูเก่งนักเรี้ยน
โอ เกงน่ะ
มึงได้ยินหนึ่งคำถามแล้วก็ไหลไปเรื่องหมาเรื่องแมวกันไม่อยู่อะเรื่องลมพัดตึงๆกันอยู่อะเอาคำถามต่อไป
คุณคิดว่าคุณจะผ่านเข้าแถวไหมคะ
เออนะมันเป็นคำถามไหมเนี่ย มันเป็นการปรับทุกข์ไม่ใช่เหรอ คุณคิดว่าคุณจะผ่านการเข้าแถวไหมเนี่ย
มันเป็นการระบาย
มันก็
ไม่
แล้วแต่ดวง
ไม่น่าจะ
เอาเขาให้โหลดแล้วไงเขาให้โหลดเขาให้โหลดไอแบบฟอร์มการขอแก้แถวแล้วอะ
ยังไม่รู้เลยว่าผ่านหรือไม่ผ่านหรอก
มันต้องรู้ตัวเองแล้ว
ผ่านผ่านต้องผ่าน
หวังลึกๆว่าผ่านใช่ไหม
วางลึกๆใช่ไหม
ก็คือแบบ ก็เศร้าอยู่เพราะว่าเราตื่นสวย
อืม
มันเป็น
ไม่เข้าแถว มันเทอมนี้มันเร็วกว่า
ก็ไม่เป็นไรเราเข้าแถวเขาไม่ให้มาทำกิจกรรมอาทิตย์หน้าก็เราก็มีเพื่อนพวกเนี่ยทุ่งศรีเมืองเนี่ยงานกาชาด
กว่าเทอมที่แล้ว
ทุกคนเราร้อน
อุ๊ยวันนี้กาชาดวันแรก
วันนี้เปิดวันแรกนะงานกาชาด
วันนี้ก็ชาติวันแรก
โอ้ยเปิดกินแล้วก็ทำมันมีเงินซื้อ
ของเยอะเวอร์
ขอครูได้ไหม
หืม
ขอครูไปซื้อของ
อืมไปเอาเถอะขอไอตัวที่ขายอยู่ในทุ่งไอสีเมืองไงกาชาดมันขายอยู่ทุกวันตามนัดตามนั้นตามนี้อยู่
ขอเงิน
แต่มันมารวมกันเฉยๆแล้วอะ
มันไม่ มันไม่มีอะไรใหม่เลยดีไม่ดีซื้อในออนไลน์ยังถูกกว่า
ใช่
ดีด้วย
เหมือนเขามารวมกันแบบเป็นเยอะ
ไปเดินเอาบรรยากาศ
มันอากาศร้อนตึมเลยใช่ไหม
ๆไปเดิน ไม่คนเยอะมากไปแต่ไปทุกปีก็แบบไม่ไหว
ไม่ปกติงานกาชาดเนี่ยมันมันช่วงเดือนไหน
เรื่อง
ปลายธันวาใช่ไหม
มกรา ไปธันวา
ปลายธันวาต้นมกราใช่ไหมอากาศมันยังเย็นๆใช่ไหมเดินได้ใช่ไหมตอนนี้มันเดือนอะไรมิจะสิ้นเนี่ยจะเมษาแล้วเนี่ย เธอไปเดินนะเธอจะไปอบเลยอ่ะ
คู่ขนาดไปเดินแบบปีที่แล้วช่วงปีใหม่ก็ยังร้อนนะ
เนี่ย
อืม
คือแบบข้างนอกหนาวแต่ว่าเข้าไปข้างในคือร้อน
หรอ
คนแบบเยอะแบบเยอะมาก
เยอะมากไม่มีอะไรหรอก
เยอะมาก แล้วเขาทำทางเล็กแบบนิดเดียวเอง
ไปเล่นในนั้นน่ะปลาหมึก
ทางมัน
อุ้ย
ไม่ไม่กล้าเล่น
กลัวหนูกลัวมันหลุด
หากแตก หากแตกหากแตกเนี่ยนะ
เอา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 สิ้นจบไงนัดกันไปเล่นฉลองแล้วเป็น memory ความทรงจำกันทั้งห้อง
เป็น
นัดกัน
รู้ว่า
เป็นเหมือนแบบระบายความทุกข์เนาะแบบ
ไปเล่นตอน เออไปกรีดออกอ่ะไปกรีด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 เนี่ย
มันมาเป็นปลาหมึกเลยไปบ่
กรีดออก
อยากไปอยากเล่น
เล่นรถไฟ
ท้าพิเธอก็ไปท้าพิสูจน์ความไอ้น่ากลัวนะคะความเสียวกันอย่างเงี้ยไปอ่ะ
อันนี้
ไปบ่
แบบปลดปล่อย
โอ๊ตอยากไป
อืมกดดัน
ที่จริงอะโอ๊ต
แล้วก็ไปถ่ายคลิปเก็บไว้
โอ๊ตอยากไปไปเล่นไป
แบบปลดปล่อย
อืม
เล่น
ชวนเพื่อนแก๊งเรา
ไปนั่นล่ะ
ก็คือมีอะไรอีกทำอะไรอีก
เพื่อนถามว่าทุกคนมีแฟนกันหรือยังคะยังนะคะ
รอลมพัดอยู่
ลมพัด
รอลมพัด
เราพัดมาแรงๆเลยนะคะ
คาดว่าทุกทิศทาง
ลมไม่พัดก็วิ่งพัดใส่ลมเลยใช่ไหม
ก็คือแบบ ก็ไม่มีหรอกเราก็หาอะไรไปเรื่อยๆหาคุยไปเรื่อย
หรอแล้วพัดลมคือใคร
อารมณ์ก็คือแฟน
ๆเอ้ยไม่มีอะไรหรอกเอาเธอแหละทุกคนมีหรือยังจ๊ะ
เอาจริงจังหน่อยจริงจังหน่อย
เออจริงจังหน่อย
มีหรือยัง เออรวย ถามพ่อตอบผู้เดียวผู้เดียว
มีกันแล้ว
มีแล้ว
อ่าคนนี้มีแล้วอันนี้มีหรือยัง
อุ้ยแบ่งแบ่งโซน
อันนี้มีหรือยังตอแหลมิ้นตอแหลมาก
มีแล้ว
มีแล้วค่ะ
มีแล้วแน่นอน
ไหม
เข้ามาปีแรกนี่โอ๊ตมันออกไหม มันเก็บทรงไหม
อ๋อ
เก็บทรงเก็บทรง
เก็บมันเก็บ
อ๋อ
ไม่รู้
ทรงไหม
ไม่รู้เลย
เออโอ๊ตน่ะจำได้ไหม
แบบ
ก็
เก็บเก็บนิดนึงค่ะ
แมนแมนมาก
มันเก็บนิดนึงมีมีเพื่อนในห้องแบบ เอ๊ะแอบเหล่ไหมแบบแรกๆเข้ามาเนี่ย
มีคนเคยชอบโอ๊ตเลยใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วเผากันหน่อยไหมไม่เคยแอบ
ใครว่าชอบโอ๊ต
มีเลยเหรอ
ไม่มีแต่คนที่เข้าใจผิดว่าโอ๊ตกับหญิงเป็นแฟนกัน
เพราะว่ามา
อืม
เพราะว่าเขาเขาเขาเป็นเพื่อนกัน
มามาด้วยกัน
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ก็คือแบบก็มาจากโรงเรียนเดียวกันไงก็เลยแบบไม่มีเพื่อนก็อยู่ด้วยกัน
สนิทกัน
แรกๆก็
ไปด้วยกันสองคนก็นึกว่าเป็นแฟนกัน
ใช่ไหม ใช่ไหม
ปังไม่ไหวบ้าบอ
สุดท้ายแล้วกลายเป็นเพื่อนสาว
ค่ะ
แฟนสาว
ผู้เธอหารู้ไหม
โค้ดนี่แหละผัวออกสาว
อุ๊ยออกแห้งบ่
ใช่ไหม
ถ้าไม่มีคนรู้นี่เขาก็จะมองว่าแบบหล่อ
โอ้ยเขาก็เนาะ
หล่อมาก
หลายคนเสียดายนะเนี่ย
ใช่ค่ะเสียดายมาก
อุ้ยเราเขินนะ
หลายคนเสียดายก็บอกกลับใจได้ไหมอะไรเงี้ย
บอกเขาหล่อไม่ได้เลยนะคะครูเขาแบบจะตี
ใช่ไหม เขาจะตีเลยใช่ไหม
สวยอย่างเดียว
ต้องแบบสวย
อืมไม่ได้ไม่ได้
ชมว่าหล่อไม่ได้
อืม
ฟาดเลยงวงฟาด
ร้อนจังเลย
โอ้เขามีเสน่ห์เขามีเขี้ยวเขาตาเวลาเขายิ้มเขายิ้มด้วย คนมีเสน่ห์
หมั่นใจน้ำผัวเนี่ยโอ
อุ้ยเขิน
เขินตายละ
ขนาดนี้ยังบ่มั่นใจพ่อหรอกว่ามันทักไปบักหลายคนเลย
ไม่ใช่มันบริมันใจมันหมั่นหนา
อ่ะ
แรงมาก
อ่ะ เพื่อนรอคลิปกลุ่มต่อไปเราคุยกันเรื่อยเปื่อยมากเลย Q&A เนี่ย
โอเคทุกคนแล้วก็ จบกันไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณฝากช่อง เพราะว่านี่เป็นคลิปสุดท้ายแล้วฝากช่องหน่อยจ้ะ
อ๋อรีวิวกินเที่ยวกับน้องเบียร์ค่ะ
ช่องนิกเนมค่ะ
ช่อง SIL Channel ค่ะ
เอ่อช่องชื่อว่าโอซูเปอร์กินะครับ แล้วก็ Facebook ซูเปอร์กิสวรรค์ไปตามกันได้นะจ๊ะ
ไปดูคลิปแตงโมนะคะ
แล้วก็เพจเพจ เพจโอ๊ต
คลิปแตงโม
.com
กับคลิปเนื้อย่างนะคะ
โอเค งั้นก็บ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีจ้า